สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปซ่อมครับ พอดีว่าน้องชายนะครับ ให้ นำสว่าน นะครับ สว่านไร้สาย มาซ่อมให้ครับ อาการก็คือว่าแบตเนี่ย มันชาร์จไฟไม่เข้านะครับ เนี่ยครับแบตลักษณะแบตเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ใส่ด้านล่าง เนี่ยครับมันมีอยู่2อัน แล้วอีกอันหนึ่งคือชาร์จไม่เข้าเลยนะครับ ส่วนอันนี้นี่ผมทดสอบแล้วก็คือว่า ชาร์จเข้านะครับ ชาร์จเสร็จชาร์จเต็ม แต่ว่ามันก็มีการคายประจุออกบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ เราก็ยังไม่ต้องซ่อมอะไรนะครับ เราก็จะซ่อม อีกอันนึงนะครับ ที่มันชาร์จไฟไม่เข้า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สว่านนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ นะครับ ก็ยัง ใช้งานได้นะครับ แต่ส่วนแบตตัวนี้นะครับ ผมก็แกะออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นถ่าน 18650 นะครับ วัดไฟแล้วไฟมันก็ชาร์จไม่เข้านะครับ ตัวนี้ ลักษณะวิธีการเช็คนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ให้เราถอดแบตมาเช็คง่ายๆครับ ถ้าเราจะรู้ว่าแบตมันใช้ได้ปกติหรือไม่ปกตินะครับ นี่ครับเพื่อนๆเวลา เราใช้งานนะครับ บางที เราชาร์จเสร็จเรากดเช็คแบตดูเนี่ย บางทีมันก็ขึ้นว่าเต็มเห็นไหมครับ แต่ว่าเวลาชาร์จจริงๆเนี่ยพอมันขึ้น เวลาเราตั้งชาร์จไว้ปุ๊บพอเราเช็คแบตขึ้นสีเขียวปั๊บนะครับ เราอย่าเพิ่งเอาออก เพราะว่า พอเวลาผมวัดแบตดูเนี่ยมันมีประมาณ 11 โวลต์กว่าๆนะครับ แสดงว่ามันยังไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ไปใช้งานมันก็จะใช้งานได้แป๊บเดียว นะครับ เห็นน้องผมบอกว่าเวลาชาร์จแล้วเนี่ยมันใช้งานได้แป๊บเดียว แต่จากที่ผมทดลองใช้นะครับ กดปล่อยกดปล่อยเนี่ยเป็นระยะระยะ 10 กว่านาทีนะครับ ก็ยังไม่หมดแบตครับ แต่ก็ลดไปแค่นิดเดียวเองครับ โอเค มาดูการชาร์จนะครับ การชาร์จของเขารุ่นนี้นะครับเขาก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ เนี่ยครับ ก็จะเสียบชาร์จลงไปตรงนี้ นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่า เราอย่าดูที่ตัวเช็คแบตอย่างเดียวนะครับ ให้ดูที่อะแดปเตอร์ด้วยครับ อะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับไฟสถานะจะต้องขึ้นเป็นสีเขียว นั่นคือไม่มีกระแส ไหลเข้าไปแล้วนะครับไม่มีไฟเข้าไปแล้วก็คือมันหยุดนิ่งแล้วครับก็คือแบตเต็มนั่นเอง แล้ว ที่ตัวแบตนะครับ เขียนว่า88โวลต์โปรนะครับ แต่เวลาวัดจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มี88นะครับ เพราะว่าตัวชาร์จเนี่ยผมเช็คดูแล้วก็ ไฟออกมา 13.4 โวลต์ DC นะครับ แล้วเวลาเราชาร์จเต็มเนี่ย ก็วัดที่แบตดูนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ่าน 18650 เนี่ย 3 ก้อนมันจะได้ 12.6 นะครับ แต่แบตตัวนี้นะครับวัดได้ 12.25 ก็ถือว่า อ่อนนิดหน่อยนะครับเสื่อมนิดหน่อยแต่ว่า ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับเราก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับส่วนตัวนี้นะครับ วัดนี่ไฟยังไม่ถึงโวลต์เลยครับและเวลาที่เราเสียบชาร์จเนี่ย นะครับก็ พอเวลาเราเสียบชาร์จเนี่ยเรามาวัดไฟดูมันก็มีไฟเข้านิดๆหน่อยๆครับ คือทิ้งไว้มันก็ไม่เข้านะครับอันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่เสื่อมนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กัน นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ครับของ Panasonic ตัวนี้เป็นมือสองนะครับผมซื้อมา ในราคา ตัวนี้ก็ไม่กี่บาทครับไม่กี่สิบบาท ส่วน เจ้าพวกนี้นะครับนะผมแนะนำหน่อย ไม่ได้ขายของนะครับ ก็คือว่าพวกที่ความจุเยอะๆแต่ขายราคาถูกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วความจุมันก็ไม่ตรงนะครับไม่ตรงตามสเปค แล้วก็เสื่อมง่าย ผมก็เลยเลือกซื้อ ที่เป็นมือสองมาดีกว่าอันนี้เขาก็ถอดมาจากพวกแบตโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ แล้วทางร้านเขาก็วัดค่ามาให้เรียบร้อยนะครับเขาก็ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสามารถเก็บความจุได้เท่าไหร่ แต่ส่วนพวกนี้มันไม่มีการตรวจสอบนะครับเขาก็ ตีความจุมาเฉยๆแต่พอเวลา เรามาวัดจริงแล้วมันก็ไม่ถึงนะครับ ก็เวลาเลือกซื้อถ่านซื้อแบตเตอรี่นะครับก็ เลือกกันให้ดีๆแล้วกันครับลองเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ก่อนซื้อ โอเคครับเดี๋ยว ผมก็จะมา เปลี่ยน ถ่านตัวนี้นะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะ ถอดถ่านออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยน ตัวผมเองก็ไม่ได้มีไอตัวเชื่อมนะครับแต่เราจะใช้เป็นการบัดกรีแทนครับเนี่ย ผมก็แกะขามันออกนะครับแล้วก็ บัดกรีเข้าไปแทน ใช้ได้เหมือนกันครับเพื่อนๆแต่คำเตือนอย่างหนึ่งก็คือเราอย่าไปแช่หัวแรงนานนะครับอย่าทำให้ถ่านร้อน ถ้าถ่านมันร้อนนะครับอย่างที่เคยสอนไปหลายๆคลิป ถ้าถ่านมันร้อนมันก็จะเสื่อมได้ง่ายนะครับอย่าทำให้มันเกิดความร้อนก็คือจิ้มแล้วปล่อยจิ้มแล้วปล่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราบัดกรีไม่ติดนะครับบัดกรีตูดถ่านไม่ติดเราจะแต้ม ตูดถ่านทั้งสองด้านไว้นิดนึงนะครับให้ใช้ อะไรก็ได้ครับ ขูด นิดนึงครับ ที่ถ่าน ทั้งสองด้านนะครับ แล้วลองบัดกรีดูครับมันก็จะบัดกรีติดครับ นิดๆก็พอครับเนี่ย แค่จิ้มยกๆเห็นไหมครับเพื่อน แค่นี้ก็ติดแล้วครับ นะครับไม่ต้องเยอะครับนิดๆนึงก็ใช้ได้แล้ว นี่ครับ ให้มันกลายเป็นจุดเชื่อมเท่านั้นเองครับ โอเคจากนั้นเราก็ มาใส่ตามรางถ่านของเขานะครับ ดูขั้วให้ถูกต้องด้วย เพราะว่า ของเขาเนี่ยจะต่ออนุกรมกันไว้นะครับ เวลาเราถอดออกมาถ่าน แบตเตอรี่ทุกชนิดนะครับถ้าเราจะซ่อมก็ดูตำแหน่งถ่านของเขาให้ถูกต้องดูขั้วให้ถูกต้องนะครับ โดยเฉพาะสมมติว่าเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ เขาก็เริ่มจากบวกนะครับ ขั้วบวกมาขั้วลบ พอลบปุ๊บก็ไปเชื่อมกับบวกอีกทีหนึ่งเหมือนเราต่อถ่าน เป็นแนวยาวนะครับแต่ว่าอันนี้มาเรียงนอนกัน พอลบลบแล้วก็ไปบวกบวกแล้วก็มาลบ ลบแล้วก็มาบวกบวกแล้วก็มาลบแบบนี้ครับ แล้วเขาก็จะใช้ไฟจาก ด้านบวกกับด้านลบด้านนี้นะครับ แต่ละก้อนก็จะบวกความจุของแต่ละก้อนนะครับ ก็จะได้ค่า กระแสของ แบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้นครับอย่างอันนี้เป็นขั้วลบเราก็ต้อง ใส่ ขั้วบวกเข้าไป นะฮะ ไอ้ส่วนตรงขารับของเขานะครับเนี่ย ขารับผมก็จะแต้มไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเวลาเราแต้มตะกั่วเนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องแต้มนานครับแค่จิ้มให้มันละลายมันก็จะติดกันแล้ว เนี่ยครับแค่ละลายมันก็ติดกันแล้วครับ เนี่ยครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับ ผมก็จะบัดกรีข้างนึงนะครับ นี่นะครับเราก็ บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การที่ผมสอนให้บัดกรีนะครับก็เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ทำได้ครับมันไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์อะไรที่มัน ยุ่งยากนะครับ การบัดกรีก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่มีไฟอยู่ 10.14 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมก็ จะลองชาร์จปล่อยไว้ให้เต็มครับว่า มันจะชาร์จได้เต็มไหมนะครับว่ามันจะใช้งานได้ปกติไหมระบบชาร์จปกติไหม โอเคครับ หลังจากเพื่อนๆนะครับได้เปลี่ยนถ่านไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วถ้าใช้ได้ชาร์จเข้าปกตินะครับก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนถ่านไปแล้วนะครับไฟก็ยังชาร์จไม่เข้าจ่ายไฟไม่ออกทั้งที่แบตเราดีเราเช็คแล้วนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปเนี่ย ต่อมาครับมันก็จะเป็นปัญหาที่BMS ก็คือ ตัวชาร์จไฟนะครับแผงวงจรชาร์จไฟของเรานั่นเองซึ่งผมก็เจอปัญหาต่อมาครับนั่นก็คือปัญหาที่ว่าเราเปลี่ยนแบตไปแล้ว นะครับก็ยังใช้ไม่ได้นะครับชาร์จไฟไม่เข้าจ่ายไฟไม่ออก นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไข ง่ายๆครับ ปัญหาของผมนะครับก็คือว่า เจ้าแบตเตอรี่อันนี้นะครับ ชุดเนี้ย มันไม่มีขายในท้องตลาดครับก็คือเราจะซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย มันมีแค่ตอนที่เราซื้อสว่านมานะครับแล้วเขาก็แถมมาให้2อัน นะครับ แล้วก็ไม่สามารถหาซื้อได้เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยต้องมาซ่อมและ modify ใหม่ครับ ในการแก้ปัญหานะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้ว นะครับนี่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนมา เป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่า ไปเจอปัญหาลำโพงบลูทูธ นะครับ แบตเสีย ผมก็เอาแบตอันนั้นไปใส่ลำโพงบลูทูธก่อนครับ แล้วก็ไปเอาแบต ของpower bank มาใส่นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนที่แนะนำไปตอนแรก อันนี้นะครับ เมื่อบอร์ด มันมีปัญหานะครับ บอร์ดมันใช้งานไม่ได้ วิธีการแก้ง่าย ๆนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายนะครับ ให้เรา เลือกนะครับ เลือกวงจรที่เราต้องการ นั่นก็คือนะครับ เราจะแบ่ง เนี่ยครับ แผงวงจร ในส่วนที่เราต้องการ เราต้องการขา ที่จะเสียบสว่านนะครับ แล้วก็จุดชาร์จ ผมก็เลย แบ่งส่วนนี้ครับ ส่วนล่างเนี่ย ที่เราไม่ได้ใช้งานส่วนล่างมันเป็นส่วน ชาร์จแบตนะครับ ส่วนหน้าในส่วนหน้าด้านหน้านี้นะครับ มันก็จะเป็นส่วนของ USB แล้วก็ วงจร เช็คสถานะแบตนะครับ เนี่ยครับ วงจรเช็ค อันนี้เราต้องการนะครับ เราก็เอาไว้ แต่ผมก็ตัดแผงวงจรไปก่อนครับ โดยการนะครับ ตรงส่วนนี้ผมใช้ เลื่อยเหล็กนะครับ ค่อยๆถูครับ ถูไปเรื่อยๆ ให้ ลายทองแดงมันหายไปนะครับ ทั้งหน้าและหลัง ส่วนด้านหน้านะครับ ถ้าของเพื่อนๆท่านใด มันเชื่อมต่อกันนะครับ ก็ทำ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ดูลายวงจร แล้วเราก็ ตัดแผงวงจรออกไม่ได้ตัดให้ขาดจากกันนะครับ ก็คือถูให้ลายทองแดงมันหายไปนะครับ ให้เหลือแค่ตรงนี้ นะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องเอาหมดเอาออกหมดเลยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย พวกชิปพวกตัว R พวกอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ถอดออกหมดเลยครับ เพราะว่าเราจะไม่ใช้วงจรของเขาแล้ว นะครับ เราจะสร้างวงจรของเราใหม่ ส่วนตัวนี้เราเอาแล้วก็เอาไว้นะครับ เนี่ยด้านล่างผมก็ทำเหมือนกันครับ ด้านล่างก็ถอดทุกชิ้นเหมือนกัน นะครับ แล้ว ทำยังไงต่อครับเพราะว่าเรามีแบตแล้ว มีจุดจ้ำแล้วนะครับ เราก็ไป สั่งซื้อ bms ครับ bms ก็คือวงจรชาร์จแบตนะครับ balance แบต ก็เอามาใส่แทนครับอย่างเช่นตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับในราคา 29 บาทใน Lazada นะครับ เราก็เอามาชาร์จแบต ของเราได้ที่มี 3 ก้อนนะครับก็ 12.6 โวลต์นะครับ แล้วเราก็ เชื่อมต่อถ่านนะครับเชื่อมต่อแบตเตอรี่ ตามที่เขาให้มาเลยครับตามที่เขาแนะนำมานะครับก็จะมีเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ B บวกก็แบตขั้วบวกนะครับก้อนแรก แล้วก็มี B ลบนะครับ B ลบอยู่นี่ B ลบก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ แบตก็จะเรียงกันไปแบบนี้ แล้วก็มีจุด P บวก P ลบนะครับ P บวก P ลบคืออะไร P บวก P ลบเนี่ยก็คือจุดที่จ้ำมาจากตัวนี้นะครับ ที่เราทำให้มันเชื่อม ต่อหากัน นะครับตรงนี้ผมเชื่อมต่อหากันแล้วอันนี้ขั้วลบนะครับ ผมก็มาเชื่อมต่อกับอันนี้ ขั้วบวกก็มาเชื่อมต่อกับขานี้นะครับ แล้วก็เอาสองขานี้นะครับเชื่อมสายไฟออกมา เข้าที่ bms นะครับ ก็เป็นขาบวกและขาลบก็คือ2ขานี้นั่นเอง ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบ ที่เราเรียงฐานกันไว้ ส่วน B1 B2 นะครับ B1 นี่ก็คือ ช่องระหว่างนะครับช่องระหว่างฐานที่เราต่อเชื่อมต่อกันก็คือขั้วลบนะครับอันนี้จากขั้วลบนับเริ่มจากขั้วลบนะครับ B1 นับเริ่มจากฝั่งขั้วลบนะครับ พอมาถึงจุดที่เราเชื่อมต่อจากลบมาบวก ไปเชื่อมต่อลบนะครับ เราก็นับจุดนี้ว่าเป็น B1 พอ ขั้วลบนะครับมาขั้วบวก และขั้วบวกเข้าไปต่อกับขั้วลบ ตรงจุดนี้นะครับเราก็เป็น B2 อย่างนี้ครับถึงจะมีฐานเรียงกันไปเรื่อยๆช่องระหว่าง นั้น เราก็นับไปเรื่อยๆ B1 B2 B3 B4 ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อันนี้มีอยู่2ช่วงก็คือ B1 กับ B2 โดยนับจากฝั่ง ทางขั้วลบของฐาน เริ่มต้นก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ บัดกรีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้สกอตเทปนะครับ หรือเทปพันสายไฟเนี่ย ปิดทับ นะครับ เพื่อเป็นฉนวนไม่ให้ว่าลายทองแดงหรือว่าลายตะกั่วข้างหลังมาโดนกับแผ่น bms นะครับ เดี๋ยวมันจะช็อตกัน เราก็ใช้เทปพันสายไฟนะครับ หาได้ง่ายๆตามบ้านเรานี่แหละ นะครับ เราก็มากั้นไว้เป็นฉนวนแล้วก็เดิน สายไฟตาม ระบบของเขาเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้ของเพื่อนๆ ถ้าไม่มี USB ก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือไม่มีตัวชาร์จแบต เราก็ถือว่า จบนะครับ ก็ชาร์จแบตได้ อันนี้ เป็นขั้วบวกนะครับ อันนี้เป็นขั้วลบ ถ้าเราจะใช้ วงจรเช็คแบตตัวนี้นะครับ ขั้วลบเนี่ย ผมก็จะมาลิงก์ที่ ขาของ USB ขาแรก นะครับอันนี้ก็จะเป็น ขั้วลบเราเช็คได้นะครับ และส่วน วงจรชาร์จแบตนะครับ ตัวสวิตช์กดเนี่ย สวิตช์กดชาร์จ ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่เป็นขั้วบวก เขาก็จะใช้งานได้ครับ ปัญหาอย่างที่3ครับเพื่อนๆ มันไม่จบสิ้นง่ายๆนะครับ บางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอ ปัญหา bms ไม่จ่ายไฟครับ คือเราเช็ค แบตแล้วนะครับ จากขั้ว B ลบกับ B บวกนะครับ ได้ไฟ 12.3 สมมตินะครับ ได้ไฟ 12.3 เนี่ย เช็คจาก B ลบกับ B บวกนั่นก็คือ ฐานเราอนุกรมกันนั่นเองนะครับ ก็จะได้ความจุรวมกันนะครับ สมมติว่าได้วัดได้ 12.3 แต่เวลาเรามาวัดจริงข้างหน้านะครับ ไฟเกิดน้อยฝ่าหรือว่า ไม่มีไฟจ่ายออกเลย นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตไม่เข้า นะครับ ปัญหานี้นะครับ เพื่อนๆ หลังจากต่อเสร็จแล้วเนี่ย บางทีมันก็ไม่จบนะครับ เมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับ bms ในอาการนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ หาสายไฟมา1เส้น จ้ำนะครับ จ้ำที่ขั้ว B ลบนะครับ ตรงนี้ ที่ขั้ว B ลบนะครับ ให้ไปช็อตกับขา P ลบนะครับ แตะไปสักประมาณ 2-3 ครั้งครับ ก็คือจิ้มปล่อยจิ้มปล่อย จิ้มปล่อยนะครับ สัก 2-3 ครั้ง แล้วเดี๋ยว bms ก็จะกลับมาทำงานครับ มันเป็นการสตาร์ทอัพของ bms ครับผม เดี๋ยวผมก็ จะลองให้ดูนะครับ เราก็มาเช็คไฟที่ขากันนะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูก่อนนะครับว่าขาไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ โดยสังเกตที่ ตัวแกนนะครับ ตัวแกนของจุดชาร์จเนี่ยจะเป็นขั้วบวกครับ ตอนนี้ก็วัดได้นะครับ 12.33 ครับ แล้วเดี๋ยวเรามา วัดถ่านนะครับ B ลบกับ B บวกก็คือแบตเตอรี่ขั้วลบกับขั้วบวกนะครับ 12.33 เท่ากันครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับก็คือ bms เนี่ยก็จ่ายไฟมาด้านหน้าแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลองใส่สว่านนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถ ซ่อม แบตเตอรี่ของสว่านไร้สายได้แล้วครับ ในการซ่อมครั้งนี้นะครับ ก็จะมีถ่านนะครับ ถ้าเราซื้อตามที่ผมแนะนำนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นถ่านมือสองนะครับ ก็จะมีราคา 20 บาท 40 บาท อะไรพวกนี้นะครับ โดยความจุ เท่านี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณก้อนละ 20 บาทนะครับ 3 ก้อนก็ 60 บาท แล้วก็ bms 29 บาทนะครับ ก็รวมเป็น 89 บาท แล้วก็มีพวกสายไฟอะไรพวกนี้ก็เราก็เก็บเศษๆที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยครับ มาเชื่อมต่อนะครับ การซ่อมครั้งนี้ก็อยู่ที่ 89 บาทครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการซ่อมสว่านไร้สายของเรา ซึ่งถ้าแบตเตอรี่นะครับของเรามีปัญหาเราก็สามารถซ่อมได้เองแล้วครับ โดยปัญหาหลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ปัญหาที่ผม นำเสนอไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบไหนนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้และซ่อมแซมได้แบบสิ้นสุดแน่นอนครับผม คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ